ว้ายนี่อย่างเงี้ยบาดเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
โอ้ยังอ่ะ ไม่ยังไป
อยู่ใต้ท้องทะเลไม่หอดแม่งกระพุ้นไหม
บ่แม่งกับพูน
ไม่หยังอ่ะ
ขี่กันขากอิ่มแมงเมา
ว่าได้ทีเดียวเดียว
โอ้ย
อยู่เสียงอีสานมาดนข่อยกะยังจนคือตอนข่อยมา รอดจากกระยานสิขี่กะบ่มีกะยังว่ายังว่า ค่าโตบ่สมราคาโอวาสนาของพ่อใหญ่ยงโอวาสนาของพ่อใหญ่ยง นี่
เพลงหยังเพลงหยัง
ตายข้าวง
เพลงตายข้าวง อยู่ในชุดโคตรงก
โคตรงก
เมยงเป็นผู้ห้อง เจ้าเซ็ตหยัง
เหี่ยวว่าสุด เปล่าออกมา ย่านว่าท่าน
เบิ่งเลย ป้า เดี๋ยวมึงห้อยเหี่ยวของว่ามันทางกีซอน
เหี่ยวว่าสุดนะ
ป้าตัวเท่าปานนี้ก็ใส่สุดนักเรียน
หากินยากเด้
เอา
หัวจักว่าผู้บ่าวบ้านผือนี่มันมักสาวนักเรียน แต่งสุดนักเรียนเขาแล้วมันหากินง่าย
โอติโอติ พ่อได้กินบ่ล่ะ
กะไข่อยู่ตัวแล้วพ่อได้พุทธได้เกิดอยู่
เออ
ไปยืนอยู่หมองมื่นมื่นนี่ควักข้างหลังไวๆพุ่นละ
เต้ แยกหน้าขึ้นไป
ล่มทวนพุ่นละ
ฟ้า กูว่าแม่นผู้ใดกูยืนมองตั้งโดน มาได้แค่มันมูเก้ากัน
เอากูจักกันอยู่ตัวอยู่
อีห่ามึงเอ้ยอีย่องแม่นว่าเนี่ย
กันนี่แหละอียงค้อนโก
เอา
หากินน้ำข้นโง่ บ่ฮู้จักติ กินเท่าไรแห่งโกเงินใส่บ่มีฮู้จักบ่
อีย่องละอีย่องคนกู
เอา
อีย่องละอีย่องคนกูระวังขี่โพว่าแม่หนังตะลุงระวังขี่โพว่าแม่หนังตะลุง
อันนี้คอนสด
อันนี้บ่แม่นหนังตะลุงอันนี้แม่นพุ่งตัวบักฝ่ายขาโขง เว้าว่าถือ
มึงจะไปแง่หังมดแดง
อีย่องละอีย่องหลงที่ อีย่องละอีย่องหลงที่เลือกกูสิบีบไข่หำของมึง บาดเธอไข่หำเสมอไง บาดเธอไข่หำเสมอไงแล้วมึงใกล้ใกล้กับประเทศคันลัน สะพ่อไม่มีเข็มสะอ่อนเอาไปหมุนแท่นหมอนก็ได้ตัวหำ
ห่วย
บักไฟกับบักไฟตาทำ
เอา
บักไฟกับบักไฟตาทำมันบ่แม่นหำนี่แม่นหมดลูกมึงเล่าบ่ถูกตัวบักไฟตาทำ
โอ้
เนี่ย ขึ้นบ่ทัน
หมดลูกจังไหนจังออกมาอยู่ทางนอก
เดี๋ยวมันย้อน
โอ้ ตายตายตาย
คือน้อยคิดถึงกันบ่เห็นกันตั้งว่าปีนึงนี่ห้าขวบมั้ง
กันปีนึงจังไหนขี่รถมานำกันเมดมือบักปอบ
เอา บ่เข้าใจกันนี่เดี๋ยวนี้
การแสดง
โอ้
เฮ้ยยัง
ไม่ยังฝ่าย
โอ้ยเป็นจังไดบ้านมึงน้ำท่วมบ่
รวมแม่มึงไหนย่ำแรง
โอ้
ถามบ่เป็นย่ำ
โอ้ย
โมเมนที่ผ่านมานั่นแหม
โอ้บ้านกู
เหตุการณ์เป็นจังไดบ้านเมืองบ้านมึงอ่ะบอกกูฟังไง
โย่ว่าเพื่อนบ้านกูนี่ย่ำกลางเว้นมันกะแจ้งย่ำมือแรงมันกะคำมันแหละล่ะ
โอ้ย
ช่างเป็นเถอะตื่นมือเศร้าตะเว้นขึ้นแดดมีแล้วบ้านกู
โอ้ย
จักว่าเป็นจังไหนตะเว้นตกดินย่ำไหนคำย่ำนั่น
<laughs> โอ้ยบอกกันแบบนี้เนาะ
เป็นตะเงือดบ่บ้านมึงอยู่จังไหนกินจังไหนฝ่าย
บ้านกูนี่เนาะ
เอ้า
ใครโล่เลี้ยงดูเลี้ยงกินเนี่ย
เริ่ม อืม
กินก็แม่นปากอยากแม่นท้องเที่ยวขี่ก็แม่นขานั่นแหล้ว
จะเงินมาเอาซะลี่
แปลกแปลกแปลกบ้านมึงนี่แปลกอืม
แปลกให้ แต่ว่าบ้านกูแปลกกว่านั้นไว้ฝ่าย
เป็นจังได
แต่ว่ากินน้ำแล้วเงี้ยวออกมีแต่น้ำอ้อยต้อย
อืม
แม่นเนี่ย
จักว่าเป็นจังไหนเงี้ยวเป็นน้ำแม่บ้านกูแม่
สร้างเป็นเนาะ
อืม
โอ้บ้านกูคือกัน
งั้นเป็นจังไหน
กินเขาล่องไปออกมาแล้วเป็นขี้ว่าทุกคนแหม่
โอ้ย
มันเราว่าเป็นเขาคือเก่า
แต่ว่าบ้านกูเป็นจังซี่ไว้ฝ่าย
เป็นจังได
เป็นจังซี่ จะเห็นแห้งไปนะ
เป็นยังไงบอก
คอยเห็นมึงมีแตะกระดูกนั่นมันเจ็บเจ็บจับบ่
เออ
เอามา
บ้านกูเป็นจังซี่แต่ว่าผู้ใดตายนั่นใจขาดรถไฟ
อืมโอ้ย
จักว่าเป็นจังไหน
<laughs>
โอ้ยขนอนเลี้ยงเป็นเลี้ยงตายมากกูหลักขนอนมึง
เอ้าคือหอดกูเห็นยัง
กูว่ามึงตายนี่จากกูแล้ว
ห่วย
ไอ้ห่ามึงเอ้ยมึงขนาดสิตายอีหลีเนาะ
เอ้า บักปอบนี่แม่ กูกินข้าวแซ่บกว่าดอกกูบ่ตายง่ายดอกกูได้ยินแต่ข่าวแม่เฒ่าจันละใกล้สิตาย
เอ้า
เอาไปทั่ว
มันไผแม่เฒ่าจัน
แม่มันละ
อันแม่เฒ่าจันก็ว่าตายง่ายตัวว่าสิตายพ่อไม่ไงเข็มว่าใส่
เอาเพื่อ ไป มันไผไม่ใช่เข็ม
เมียพ่อยังยง
มึงเว้าดีๆนะฝ่าย มึงอย่าเอาข้าวมาควบกูมาเว้านะ ยายเข็มแล้วมาตายง่ายดอกอ้วนคือหมานี่
<laughs>
อ้าวเอ้ยอย่าพ่อออกนอกเลี้ยงแหลนตัว
มึงเว้าเห็นหยังกัน
มันนี่มาถามข้าวถามข้าวกันต่อ
ถามรอด
อืม
พาดยง
ยังไฟ
ปีนี้มันคือสดคือสายแท้
กูจ้อยก็เข้าเจ้าปีนี่
อืม
ดูสมอหน้าตานั่น
อืม
มึงใส่ครีมยี่ห้อหยังร้อยยนต์กับบ่มี
ห่วย
คุณน่ะมีแต่ห้อยรถไถ
โอ้
อีหมาหน่อยอีกคือจืออีกคือจือ
ว้าย
โอ้
อันบักก้อจอ ว่าวละเปียใบหัวใบหาง
เอาเซี่ยวกันเนาะ
เอากระเซียวกันไม่นี่นะ
ว้าย
อีหมาหน่อยอีหมาหน่อย
เอาแขวมึงจงไว้ถ้าปวดป่ะเดี๋ยวนี้
เอา
มึงได้จงไว้ถ้าปวดป่ะแขวมึงเดี๋ยว
เอาละที่ผิดกัน
กูจะตายไปเห็นบักวินหมาด้วยล่ะ
โอ้ แห้งขึ้นแห้งขึ้นเลย
มาขั้วใช้เต้าหัวเต้าหัวเบ้าเนี่ยก็จะเป็นเชี่ยวเป็นเชี่ยวกูเฮ็ดออกมาจังไหนมันเกิดจะเป็นเชี่ยวกูทีเดียวนี่
เอากัน
อายลูกอายหลานอายพี่อายน้องนี่แม่น่ะกูเหยียบโบข้อมึงเนี่ยล่ะ
โอ้ยก็บอกแต่ปากนะ น้ำลายฟองออกว่าสั่นว่ามันน้ำจิ้มลูกชิ้น
จังไหนสิมาเอิ้นกูเชี่ยวเชี่ยววะดิแม่ มึงเห็นว่านี่มึงว่าหนวดปลาหมึกตินี่มึงเห็นว่าเนี่ย
โอ้
กูจะตียอหวดเอาเนี่ยล่ะ เนี่ยมันหยังล่ะมึงสู้แค่หยังล่ะ
เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดจังไหนเอา
มึงอย่ามาเอิ้นกูเชี่ยวกูกับมึงคนละรุ่น
เจ้าอยากให้ข่อยเศร้าเสียวแม่นบ่
นั่นละมันน่าเกลียด
อยากให้ข่อยเศร้าเสียวจ้างข่อยแม่ข่อยจังสิเศร้า
เป็นไหน
นี่จะเป็นมึงหนาเงินเนาะบักปอบเอ้ย
ข่อยมาหาเงินแล้ว
มึงเสียหลายไปไหน
200เท่านั้นล่ะสิเศร้าเอิ้นเสียว
มึงดูถูกกูมึงว่ากูว่ามีเงินสิมึงก็เสียวน้อยแท้
โอ้
กูให้มึง1,000เลยมึงเอาว่าเศร้าเอิญกูเสียวเนี่ย
เธอ
ปาด
กูใจให้เว้ย
อีคือจื้อคือสิร่ำสิรวยเนาะวันร่ำบุด้วยคือสิบ่อื่นเนาะเงินน่ะเนาะ
มาเงินดอกให้มึงไปบางไร่อยู่ธนาคารน่ะกองไอ้แร่อยู่
ปาด เงินเจ้าบ่พี่
เงินพูน
โอ้ย
พันอ้วนรวย1,000บ่เอา
มึงเสียเท่าไหร่
เอามา2,000
วัดให้กูไปขายของเมาก็เบียง
เอาดูว่าใจเอามา
เสียวหลายเนี่ย
ว่าใจเศร้าเอา
เอาซะนี่
ฮะ
ไฟใจให้ให้บังไฟ
อืม
ไฟสิจ้างให้มันเศร้าเอิ้นไฟเชียวไฟรับค้านแล้วมือไฟนอนอยู่ทางไหนมันไปคุ้ยขาไฟลุกไม่หมอมันว่านั่น
มันลืมที
มันเจต มันบ่ลืมดอกมันเจตนานี่ละไฟสิจ้างให้มันเศร้าเอิ้นไฟเชียวนี่เป็นพยานให้ไฟนี่เด้อ
2,000นึงหรอกวะที
2,000หรอกพยานต้องคอยตายป่านละเลี้ยงเงินเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้กระเป๋าไหม
ฮะ
กระเป๋าบ่
กระเป๋านั่นล่ะนี่มันเป็นลอกนอก หันลอกไงก็นี่
โอ้ กระเป๋าใส่เงิน
ใส่เงินโดยเฉพาะละ
ปิกนิก
กระเป๋ายี่ตอกมา
โอ้
กระเป๋าปิงนิก
โอ้มาหลายแท้
หลายเหลือเต็มกระเป๋าหุ่น
โอ้ นี่เดี๋ยวไม่ ผมได้ว่าเอ้ย มีแต่ตัวรถเจ้านำ
มันโมเมน
ไม่ยัง
ปากแห้งหลายตำรวจแห้งหลาย
ไม่ยังอ่ะ
บินเล็ก
โอ้ ปานเมียอบตบ้านพื้นได้เท่าไหร่
มันย่ายเข็มออกไปมันกินเราว่าได้ลองลาพวกยิ่งกินเราว่าได้
ไม่ยังไง
มันเหม็น เอาไปลูกเอาไปได้ตายบ่เห็นตัวละเอาซะดิ ที่แม่นย่ายเข็มซื้อเลขเหมือนยืมจัก 2,000 เนี่ยเอา
ฮะ
ให้ยืมเจ้าจัก 2,000 เนี่ย
ข่อยบ่มีเงิน
เอาเมื่อเช้าคือเบิก 5,000 พุ่น
เบิกไปส่งงวดเมีย
เอาเท่าที่ตายยังมีงวดอยู่ติ
งวดเมียมันเบิดว่าเป็นนกพี่สิ้นเดือนมันถามเอารถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันคือไทยบ้านผือให้
โอ้ยเซ็งเว้ยเว้าโดนเว้ยเอามาคนเงินนะ
เฮ้ยอย่าวางสั้นสิต่อละไฟ ยืมจัก 2,000 นะ
เจ้าสิยืมเงินข่อย ยืมไปหยัง
โอ้ยก็ยืมให้มึงหั่นละ ไอ้สิพ่อสิพ่ออะไรเห็นมามีนี่
โอ้ย
มีวะเลยนี่
เอาก็บ่ทันได้วางหยังตัว เดี๋ยวสิหาว่าข่อยบ่ใจเอา บ่ตัวมีซ้ำนี่ละ
อุ้ยเงินตัวนี้
โอ้ยคนบ่เงินตกเงิน
โอ้ยมันคือเงินกูให้แท้
โอ้ย
แม่นบ่ เดี๋ยวกูนับมันก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1,000
เอ้ากูยืมมึง 2,000 มันคือกู1,000
มันมี1,000
เอ้าก็แสดงว่ามึงเป็นหนี้กูอยู่ 1,000 ตัวหัน
อีหยังก็ไม่ดู
กูยืมมึง 2,000 มึงให้กู
2,000
1,000 นี่
พันเดียว
มึงเป็นหนี้กูอยู่ 1,000
โอ้ย
ตายอยู่ซื่อๆกูก็เป็นหนี้คน
เอาไป 1,000 ซะก่อน
โอ้
หามาให้กูนะ
เริ่มจะปวดหัว
ไปขายของเมามาให้กูนะ เอาซ้ำกูบ่ให้มึงแล้วดิ
เออบ่ยากหรอกคนมีแม่เฒ่าอยู่บ้านเธออยู่
นั่นละจื้อไว้นับตั้งตีบัตรนี่เป็นต้นไปกูกับมึงเลิกเอิ้นกูเสี่ยว เนอะ
มึงจะบอกกูสับสนน้ำไหลหาหัวมึง
มึงอย่ามาเอิ้นกูเสี่ยว
เออโตไปดิโตเสี่ยว
เอามึงก็สู้แข้งแท้เดี๋ยวเนี่ยกูจะชกมึงต่อนี่นะ
โตเสี่ยวมาเลยโต
เช่าทุกไว้
กูบ่ได้โต
กูคือสีลม
โตเสี่ยว มามันนี่ก็ไหนอีน้องเยอะ
ไม่บักไฟ
น้องเยอะมัน
กูที่ต้อยแขวไปเห็ดบักบินหมานี่ล่ะ
อุ้ย
มึงก็ฟังกูได้ไหมล่ะฟังเหตุฟังผลได้ไหมน่ะ
มานี่เสียทุกบาทสุฟัง
นี่
เจ้าก็เข้าใจผมได้ไหม
เข้าใจยัง
การแสดงก็คือการแสดง
แต่นั่นละที่
ผมก็บ่อยากเอิ้นดอกเซี่ยวน่ะมันมีผู้บังคับผม
ไผบังคับหัวปอดมึง
หัวหน้าวงตัวบังคับให้เอิ้น
ไผ
พ่อหลอด
โอ้ยมันอยู่ไสล่ะบักหลอด ท่านี่
โอ้ยเขาไม่อยู่แล้วขยัน
เอาพอหลัดอยู่ นั่น
อีหลีนี่บ่ยง พ่อ สมองผมเล่นผมกันเป็นบาปในใจดิ
บาปในใจหยัง
มาไม่ใจตัว ว่าได้สิเอิ้นเซี่ยวอยู่นี่พ่อก็คือพ่อ
ก็นั่นที่ล่ะ
ในใจผมก็รบนับถือมาตลอด บ่เคยสิล่วงล้ำข้ามเกินจักเที่ยวเข้าใจบ่ เป็นน้อยใจบ่
กูก็น้อยเนื้อตั้มใจกันแล้วไปกูกระบาลอมโคมทบทิมขึ้นกัน กูว่าอยากภาคแล้ว
ว่า บ่
ถ้าบังคับให้กูเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนมึงบังดูตัวอย่างกูนี่ขาวต่ออายุขึ้นลูกเก๊กนี่ เป็นตาหักซ้ำให้กูแจ้งตัวผู้ให้วันนี้นะ
แม่นอยู่
น่าเกลียดป่ะมึงวะ
น่าเกลียด
นั่นล่ะกูสิพามึงหนีจากศาลอีเสียง
เสียงอีสาน
เสียงอีสาน
ไปเจ้าสิพาเขาไปอยู่วงไหนเขาไปเบิดไป
กูสิพามึงตั้งวงไหม
ตั้งวง
กูก็อัดแล้วมึงก็อัดแล้วมึงก็มีชื่อเสียงเรียกน้ำแล้วหมาตัวไหนสิบ่หูจักมึง
อัลบั้มโคตรงอก
นานแล้ว
ตายค่าวงคอยกระจำหมูมีลูกบ่มีเมียมีพอ
นั่นละ
ตั้งก็ตั้ง
ตั้งวงไหม เรียกอีหลานพี่น้องจำได้ลูกหลานจำได้เหมือนสุคน
แม่นล่ะ
แม่น
อันพี่น้องจำได้บ่ครับวงเลี้ยงอีหลานครับ
จำได้กล้องจับ จำได้นานได้ยินบ่ได้ยินบ่
จำได้ ตะกี้เขาไม่อีพอเลยเนาะ มันอีพอเขาอยู่ใส
เอ้ามันไปหากินข้าวเมาอยู่ทางไหนเนาะนี่เนาะ
เอิ้นทำไม่เต้านะ
พ่อ มันไปหากินปลาขอนเนาะนี่เดี๋ยวกูน้ำหาก่อน
อุ้ยบัดยัง
ว้ายชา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 เด้อเด้อดาดาหาไล่ตับไล่ปอดมั่ง บาดแนวนึงน่ะนะกูหันใจน้ำกับว่าท่าน หิมาขันกูบ่มากันเลยสิบ่ไป หิมากูสิพาไปตั้งวงไหม พีกนะรถเลี้ยงอีลานต่ำเด้อซุ่มอยู่ลุมนั่นพีไกลๆนะ ถ้ามีการตายเกิดขึ้นบ่รับรองเด้อ
ขับเร็วๆนะ
จอดว้าย ขับรถแม่มันจะไหนมันขากูทั้งอ้อม พี่มาถอย รถถอยใส่เกียร์ถอยนะ เอาจ้างใดจ้างเอาสินกระโปรงกูมานุง กูคือแก้ไว้หัวบอลพุ่น โอ้ยสัวซ้ำน้ำมาก่อนเนาะปัดของเจ้าของคือบ่นุงหาไล่เลียดมึงของมึงไปอยู่ใส โอ้นี่อยู่ในกระเป๋ากูมาตัวใดเอามาล่ะ
พระเจ้าตัวไพ่มาก
จี้ หากินนี่ของเจ้าของนี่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  หากินแม่มึง ใส่ ของกูก็
มึงเร็ว
มันมาถือหัว พี่ หูมันอยู่ทางใต้พี่ตีบางในเบียงนี่ตีออกเบียงนี่มันหูหนึ่งมันคือหูจักตายมาแท้ พุ่นน่ะตีออกกันล้มหดหัวพุ่นตัวพุ่นอ่ะ ซัวสร้างน้ำมาก่อน
เรื่องยาต้องอะไร
สิพาตั้งเลี้ยงอีหลานนี่ ใส่สูตรเขาก็เป็น คณะท่อน
สุดทีม เจ้ากับฟ้าไฟเนี่ย ใส่เร็วๆจากไอ้ลูกไฟนะ นั่นน่ะ ป้าดเมีย คุณเจ้าวันเนี้ย บุยเซฟเป็นเซฟนะคะ เมีย ยางโซ่ตัวแม่ยางโซ่ ยางโซ่ ครบทีมแล้ว
ครบทีมแล้ว
ห่วย มันแมนบ่ล่ะอัน
รับงานรถบันเนี่ย
พยองมันแมนบ่ล่ะ
แมน
สิแยกวงมันบ่แมนเด้
เดี๋ยวสิมาแมนเดี๋ยว
เจ้าคือยืมเงินแม่นกเจ้าติดหนีแม่นกเด้
ว่ายกูเป็นหนี้คนกูบ่เคยใช่หรอก
เอาคือเป็น
ว่ายกูยืนได้ซ้ำกูรักได้แล้วนะ
ยังสั้นคือสิบ่ใส่
เป็นสั้นแล้วมันนิสัยของกูเว้ย
เราบ่ให้แล้วเดี๋ยวเจ้าติดหนีเรา
ในเงี้ยไงมันไปฟ้องเอาศาลพระภูมิพุ่น
ติดหนีเราเจ้าจะบอกว่า
เป็นหนี้กูก็บ่ใส่ดอกให้มันมา
พยอง เก็บบ่ล่ะ
ว่าเก็บได้ไหนสุกกูแห้งก็ได้
เอาผู้ใดล่ะสุกแล้ว
เจ้านั่นล่ะ
ไม่นก ไปได้ไหนขึ้นมาสู่พ่อยองนี่ฮะ
แม่สุกแล้วบ่เหิง
มาหัน
สุกจังไหนแม่ยืนอยู่พี่
ยืนที่พูดคอยที่ล่มกัน
เจ้าล่มเอง
หาว่า
เจ้าล่มเองถามพี่น้องเบิ้งแม่นี่พยานหลายคือหยังนี่
ถามพี่น้องก็ได้แม่นบ่พี่น้องแม่นกสู้ข่อยบ่สุกนั่นได้ยินบ่หูได้ยินบ่
สุกอีเลีย อ่ะสุกแล้วก็บ่กล้ายอมรับเป็นบ่
เอา จังใดจังสิฮู้ว่าข่อยสุกเจ้าตาบอด
คิดว่าไว้เนาะ
เก่งหมดครอบครัว
เก่งแล้ว
ป้าติโทษข่อยได้ยินแล้ว
ไม่ยังแม่
ยืมเงินข่อยว่าสิบ่ใส่ว่าสั้นซ้ำก็นำสิพากันแยกวง
สิตั้งวง
ผู้ใดล่ะคือจังว่าเจ้าของดังคักดังแน่แท้
นี่แล้วอยู่รอนี่ละสามตัวนี่ละ
จะมาสามตัว
สามคน
โอ๊ยเป็นไปบ่ได้ดอกแม่ แต่ข้าเจ้าสีว่าไปบ้านจะได้กันแล้วแต่สู่เสียงอีสานน้ำบ่ได้ดอก
มันบ่แม่นตั้งง่ายจังสันดอกตั้งวงหานาฝ่ายเสียงอีสานน่ะ300 400คน30 กว่าปีพุ่นน่ะซัวสิมาฮอดป่านนี้
โอ้ย300อย่างน้อตั้งยากของน้อวงซื่อๆตลอดจักรยานไม่รอดเดี๋ยวมันยังเป็นวงได้
มันบ่แม่นวงล้อ
ไม่เอา
อันนี้วงหัวลำวงดนตรีต้องเข้าใจบ่
เอาจะคุยเสียงอีสานมีอย่างเรื่องล้านมีเบิดล่ะครับ
เอา เอาซับนี่กับพ่อเอาซับนี่กับพ่อว่าจะเป็นต้องเอามากไม้ไกลกล่องเอาโคศกเนี่ยนี่โคศกเสียงอีสาน
เนี่ย
เอาข้อโศกก่อน
ข้อโศกก็มีคือกันเรื่องอีหลาน
เอาไปทีละอย่าง
ฮะเอาข้อโศกออกมา
โคศกเรื่องอีสานใส่
เร็วๆพาไปอยู่เรื่องอีหลาน
มาแล้ว
เอ้า
บ่ต้องไปเอาไกลดอกโคศก
เนี่ย
ใครล่ะ
ว่าโคศกกับเมียมัน
เมียโคศกตีนั่นน่ะ
เออกันนั่นล่ะมึงจะว่าแอวมันอยู่ใส
เอาขึ้นมายัดเยียดกันแถวบ้าน
เอารอดเอารอด
อีนี่เราเป็นแม่จำฝนบ่ตกว่าหันก็ย้อนมันนี่ล่ะ
โอ้
มาเถอะบางแรงกันฝนกำลังฝนบ่ลิ้นล่มมาบ่อยจำฝนลิ้น
เป็นยังไงครับ
อันธรรมดาเสียงอีสานก่อนสิลินสิมีพ่อใหญ่หลอดเราสิบอกก่อน
บักมอดตัวหันน่ะ
มาแล้ว
มันสิข้อศกอีหยัง
ข้อศกแหละครับป้าจะดูถูกกับปานนั้นไหม
เออ
เสียงว่าสันโอ้ยสุดยอด
เสียใจเด้อเสียงพ่อใหญ่หลอดแหงเสียงมีอำนาจ
เสียงมีอำนาจ
เออ
ทั้งนี้มีฮอดยโสธร
มันจังหวัดเหรอเด้หัวหน้า
กระซัง
เอาลองเทสเสียงมึง
เอาเทสเสียงมึง
เทส
เอาเจ้าแลนจังพอยง
ย่านพ่อหลอด
มันโมเมนต์พ่อหลอดเสียงบักมอดเสียงบักมอด
เอามาให้คือสร้างแม่มึงแท้ขนาด
ว่าคือกันไอ้คนมันจียัก
ก็ตื่นไว้เหรอ
พี่น้องครับนี่ผ่านอันโฆษณามาแล้วครับอัสปอร์ตโฆษณาต่างๆเป็นเพิ่นละเนี่ย
ขี่คุย
บอกคุยซื่อ
ลองโฆษณาเบิ่ง
โฆษณาลองโซ่เลย
โฆษณา
โซ่เสียง
พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่ด้านหน้าด้านไหนสนใจซื้อหาโอ่งตรามังกรไว้ใส่น้ำดื่มกันนะโอ่ง
มันโมเมนโฆษณาโอ่ง
โฆษณาอีหยังสัตว์
โฆษณาคอนเสิร์ตต้านภัยยาบ้าคอนเสิร์ตเลี้ยงอิลอนผู้นำทีมก็คือปอยฝ้าย
นี่บ่ยากบ่ยาก
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานมินิมาร์ท
เพราะว่าเป็นร้านขายฮอน
มันโมเมนร้านค้าดิบันเทิงศิลป์ยังก็ว่าไป
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานอินคอนเสิร์ต
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ท่านจะได้พบกับกองคารวะบันเทิงมากกว่า4ชีวิต
เสียงอีสานพี่จีลอยหาลอย
ว้ายแม่มึงเสียวหัวไหมสิคือหาวแท้เอ๊ะหมาดิ
ว้าว
ต่อ
ว่าไป
ชุดไฟแสงสีเสียงเวทียักษ์ใหญ่ไม้แผ่นเดียว
เสียงอีสานแปดสั้นเก้าสั้นไม่แพ้เดียว
ว้ายมาห้องไปไต่เอ้าเถอะเนาะ อยู่ซื่อๆนี่เดี๋ยวเขาโฆษณาอยู่อ่ะ
ว่าไป
ท่านจะได้พบกับผู้นำทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดจากจังหวัดหนองคาย เป็นลูกชายหัวฝีหัวหนองของคุณแม่ใหญ่จันทร์
มันเป็นตะเกียบตายซะ
หัวแก้วหัวแหว
หัวฝีหัวหนอง
น โอ้ยมันมาเป็นตะกี้เดียนหัวฝีหัวหนองวะนี่แม่
หัวแก้วหัวแหวนหัวแก้วหัวแหวน
โอ้
กูเน่าปะนั่นติ หัวแก้วหัวแหวน
โอ้
เอาไหม
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ใหญ่จันทร์และคุณพ่อใหญ่
เอาล่ะเอาล่ะเอาแตาแม่กับพ่อเราเจ้าพ่อต่อเด้อ
จัก
มันหลายโพด เออ
คนแรก
เจ้าของฉายาพระเอกน้อยปอยฝ้ายมาลัยพร เจ้าของผลงานเพลงตลกอกหักอลือลั่นสนั่นฟ้า และพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับชุดใหม่ล่าสุดชุดสีซอให้ควยฟัง
โอ้ย
ปอบเขาทีเดียวเนี่ย
มือซ้อคนเสา
มือ
มือซอคนเสา
อุ้ยอุ้ย
เอากูขึ้นมาผิดหลายหม่อง
เอาบ่เป็นหยังเสียงผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ซ้อมกันไหม
บ่เป็นหยังแก้ไขได้ฮะ
ไปจับมือแฟนเพลงเนี่ย
ที่เอามา
ถ้าขนาดซ้ำนี่จับแต่มือกับพ่อแห้งแล้วจังน้อยก็ได้เงินทนตัว
เป็นจังไดครับเสียงครับ
แน่นอน
แน่นอนบ่ครับ
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่แหละครับเห็นบ่เสียงอีสานไม่หยังบัดนี้ยืนเคเลมาบ่
โอ้ยยืนเคเลมาจังไดภาษาขั้วโศกซ้ำนั่นสาบักมอด เขาบ่ทันได้ปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
เอา
ช่วงเวลาต่อไปนี่เขาจะปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
แม่น
โอ้ เสียงอีสานสิปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
เออ
ว่างหันใส่โซไว้หลังห้านท่านบ่
ใส่โสจังไหนมันบ่มาแนวกัดไก่ได้อยู่เนี่ย เออเขาจิเปิดโตนักร้อง
ที่เปิดตัวนักร้อง
เออ
โอ้ยแต่ใส่สุดเต้นนุ่งน้อยห่มน้อยออกมาเต้นกับว่าเป็นตาเบิงแล้ว ส่วนนักร้องที่เปิดตัวว่าไอ้ไผที่มายืนฟังว่า
โอ้ย
หัวหัง
หัวละเยาะ
สีกปากเด้
ฉีกรอดคันว่าปากกูเป็นปลาแดก
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยว่าเป็นเสียกีฬาว่า
จักว่าที่เขาทางใดนั่นก็ได้
บ่ต้องฟังแม่บ่ต้องฟัง
เศร้าเศร้าเศร้าเขาทางใดก็สร้างไปเอาเศษเหล็กนี้ซะก่อนนี่เศษเหล็กไผ
ป้าดดูถูกแท้จะได้จังว่าเศษเหล็ก เสียใจเด้อรถเลี้ยงอีลานเด้อนี่เด้อ ตั้งตอนนี้ก็ดาวเมื่อ8 ปีใส่งวดยังบ่เบิดอยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
โอ้ยกูมาอยู่นี่กูก็จะได้มาซอยทรงงวดเหล็กนี่ตัวนี่
คิดผิดคิดไม่ได้เด้อเท่ามอดแม่ให้โอกาสเด้อขึ้นมาหาแม่นก
เสียใจบ่มีผู้ใดอยู่นั่นดอก มาอยู่นั่นบอกฝ่ายเบิด
เสียใจเด้อเขาบ่ได้เว้าน้ำเด้อปล่อยฝ่ายเด้อเขาเว้าน้ำเท้ามอดเด้อ อันเบ้าพื้นตาโค้งๆตาทำๆจังสิสิไปตายทางใดก็ไปโลด
ปุ้ยขาโค้งตาทำๆสิไปทางไหนก็ไปโลด
ไปเลย
จะคุยปานนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสียงอีสานขาดฝ้ายเมื่อไหร่แล้วเธอจะรู้สึก
ให้ผู้อื่นจับน้ำแน่กล้องรถจับแต่ผู้เดียว
เสียกันห้อง เห็นบ่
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 เข้าไป
มึงได้ยินบ่เพิ่นว่าให้นั่นน่ะ
ไม่ยัง
ขาโค้งโค้งตาทำทำมึงก็เปลี่ยนบุคลิกไหมในเปียง
เป็นจังได
ย่างแบบไม่ย่างให้มันโค้งขาน่ะเนี่ยย่างจังสินี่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 ย่างไหม
เอาลูกแพ้ไหมไทยสิออกมาแล้วเลี้ยงอีหลานให้อยู่แป้นแผ่นเดียว
เอา
เอาเดี๋ยวคือสิให้อยู่แผ่นเดียว
เอาบางนึงประกาศว่ามีไม้แผ่นเดียวเด้
เออโฆษกประกาศไปแล้ว ไม่แผ่นเดียวไปยืนโฮมกันนี่หัน
โอ้ยหัวจักสิกูประกาศจัก10 แผ่นก็ดีเนาะ
ห้ากว่า
แผ่นเดียวก็อยู่
โอ้ยจักแผ่นมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะทั้งเหนียว
ตั้งข้าวเดียวก็ได้เล่นแล้วเฮา
อ่ะ